สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูลำโพงกันครับ JBL Charge 2 ครับ เป็นลำโพงพกพาเป็นรุ่นที่ 2 ก็เสียงดีขึ้น มีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับลำโพง JBL Charge นะครับ ดูจาก นี่ครับขนาดประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตา ผมเริ่มที่ด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่อง Micro USB ตรงนี้นะครับสำหรับชาร์จไฟเข้า อันนี้มีช่อง 3.5 สำหรับใช้เป็นต่อสายก็ได้ โดยที่ไม่ใช้เป็น wireless แล้วก็มีช่อง USB อันใหญ่เนี้ยคือดีตรงที่เป็นลำโพงที่ปล่อยไฟชาร์จ iPhone หรือแบบโทรศัพท์เครื่องอื่นได้ด้วยตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นแผงลำโพง ด้านข้างทั้งสองด้าน ดึงๆตรงนี้ เป็นช่องขับเสียงเบส
We've come too far to give up who we are. So let
แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับเป็นแผงควบคุมก็คือมีปุ่ม power มีปุ่ม Bluetooth ปุ่มปรับ volume เสียงนะ แล้วก็มีสถานะไฟของตัวเครื่องว่าเหลือไฟกี่มากน้อยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Social Mode นะครับ ปุ่มรับโทรศัพท์ กดวางโทรศัพท์ แล้วก็เป็นปุ่มตัวไมโครโฟนของตัวเครื่อง ตัวเครื่องถามว่าหนักไหม พอสมควร ไม่ได้เบามาก คือแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พกพาได้ ถ้าของในกระเป๋าไม่เยอะแล้วก็คิดว่ายังหิ้วไหวเนี่ยสามารถพกตัวนี้ไปได้ เท่าที่ผมเห็นในเว็บที่ใน JBL โฆษณาเนี่ยตัวนี้ถ้าเป็นจักรยานนะครับ ก็คือเสียบไปตรงที่เสียบกระบอกน้ำตรง ตัวถังได้ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ว่ามันเสียบได้ยังไงหรือแบบทุกรุ่นหรือเปล่าสำหรับฟังก์ชัน Social Mode นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราต่ออุปกรณ์จากโทรศัพท์เนี่ยต่อเข้าตัวลำโพงเนี่ยได้พร้อมกัน 3 เครื่องในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทีละเครื่อง แล้วตอนเล่นเพลงเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเครื่องแรกเล่นอยู่ แล้วเครื่องที่ 2 มากดเล่นเพลงปุ๊บเครื่องที่ 2 ก็จะแทรกเพลงเข้าไปในนี้ทันที
ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมสักนิดเดียวสักนิด
ยังไงก็ดีตรงที่ลักษณะเป็นเหมือนแบบถ้าเราไปเที่ยวครับมีเพื่อน 2-3 คนที่ใช้โทรศัพท์ก็กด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 ไว้แล้วก็ใช้งานจากเครื่องใดๆในตรงนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาว่าถ้าจะฟังเพลงต้องมาฟังจากเครื่องเราอย่างเดียว โดยสรุปนะครับสำหรับลำโพง JBL Charge 2 นะครับเป็นลำโพงตัวเล็กพกพาง่าย แล้วก็มีฟังก์ชันที่ดีก็คือเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จไฟให้อุปกรณ์พกพาได้ด้วย เสียงก็คือแล้วก็เบสหนักแน่นต้องบอกเน้นเลยว่าหนักแล้วก็แน่นในลำโพงในไซส์ลำโพงตัวเล็กนะครับ โดยรวมถือว่าผมชอบไหมชอบ มีหลายสีด้วยอยู่ที่ว่าคุณชอบหรือเปล่า